นำตัวผู้จัดทำวิดีทัศน์กับผมจาาการเอกบรรณวัฒสมภาคนักเรียนหลักสูตรภาษาจีนกลางร,รุ่นที่52จบจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารภาคสมทบรุ่นที่23สาขาวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ปัจจุบันรับราชการที่กองพันปฏิบัติการสงครามอิเล็กทรอนิกส์กรมการสื่อสารทหารกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้ผมมีเกตเล็กๆน้อยๆจะมานำเสนอเกี่ยวกับการแนะนำ ท่นยศทางทหารพวกเราครับและตำรวจของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนจะเป็นยังไงรับชมได้เลยครับลำดับที่หนึ่งกองทัพบ,บกรูจุนพลทหารกองทัพบ,บกเล่ยปิงช่างตึงปิงพลทหารชั้นสูงนะครับเล่ยปิงพลทหาร ต่อไปนะครับนายทหารชั้นประทวนกองทัพบ,บกชั้นยศในสิบกองทัพบกเสี่ยชื่อสิบตีจงชื่อสิบโทช่างชื่อสิบเอกสื่อจีจุนสอจางสิบเอกพิเศษสามจีจุนสอจางจ่าสิบตีเอ่อจีจุนื่อจางจสิบโทีจ一级军士长จ่าสิบเอก นายทหารชั้นสัญญบัตรกองทัพโบกชั้นในร้อยกองทัพโบกเฉาวเว่ยร้อยตีจงเว่ยร้อยโทช่างเว่ยร้อยเอกชั้นในพันกองทัพบกเฉาเซี่ยว,วพันตีจงเซี่ยวพันโทช่างเซี่ยวพันเอกตาเซี่ยวพันเอกพิเศษ ชั้นในพลกองทัพบกเจ้าเจียงพลตีจงเจียงพลโทช่างเจียงพลเอกต่อไปจะเป็นในส่วนของกองทัพเรือไห่จุนพลทหารกองทัพเรือไห่จุนเรื่อยปิงพลทหารเรือชั้นสูง ไฮจุนช่างเติงปิงนายทหารชั้นประทวนกองทัพเรือชั้นรถนายศิษย์ไฮจุนเสี่ยชื่อจ่าตีไฮจุนจงชื่อจ่าโทไฮจุนช่างชื่อจ่าเอกไฮจุนซื่อจีจุนซื่อจ่างจ่าเอกพิเศษไฮจุนซานจีจุนซื่อจ่างพันจ่าตีไฮจุน เอ๋จีจุนสื่อจางพันจ่าโทไฮจุนยีจีจุนซื่อจางพันจ่าเอกนายทหารชั้นสัญญบัตรกองทัพเรือชั้นในร้อยกองทัพเรือไฮจุนเฉาเว่เรือตีไฮจุนจงเว่เรือโทไฮจุนช่างเว่เรือเอกชั้นในพันกองทัพเรือไฮจุนเฉาเซี่ยวนาวาตีไฮจุนจงเซี่ยวนาวาโท หายจุนช่างเซียาาเเซ่ยวนาวาเอกไฮจุนตาเซี่ยวนาวาเอกพิเศษชั้นในพลกองทัพเรือไยจุนเช่าวเจียงพลเรือตีหายจุนจงเจียงพลเรือโทไยจุนช่างเจียงพลเรือเอกต่อไปจะเป็นการแนะนําในส่วนของชั้นยศของกองทัพอากาศกองทัพอากาศคงจุน ชันยศพลทหารกองทัพอากาศคงจุนเล่ยปิงพลทหารอากาศคงจุนช่างเติงปิงพลทหารอากาศชั้นสูงในทหารชั้นประทวนกองทัพอากาศชั้นในสิบกองทัพอากาศคงจุนเสี่ยซื่อจ่าอากาศตีคงจุนจงซื่อจ่าอากาศถูคงจุนช่างซื่อจ่าอากาศเอกสื่อจีจุนสื่อจาง จ่าอากาศเอกพิเศษชั้นยศจ่ากองทัพอากาศคงจุนซานจีจุนซื่อจางพันจ่าอากาศตีคงจุนเออจีจุนซื่อจางปัญจ่าอากาศโทคงจุนยีจีจุนซื่อจางพันจ่าอากาศเอกนายทหารชั้นสัญญบัตรกองทัพอากาศชั้นในร้อยกองทัพอากาศคงจุนเฉาเว่ยเรืออากาศตีคงจุนจงเว่ยเรืออากาศโทคงจุนช่างเว่ยเรืออากาศเอก ชั้นในพันกองทัพอากาศคงจุนเฉาเซี่ยวน,นาวาอากาศตีคงจุนจงเซี่ยวนาวาอากาศโทคงจุนช่างเซี่ยวนาวาอากาศเอกคงจุนต้าเซี่ยวนาวาอากาศเอกพิเศษชั้นในพลกองทัพอากาศคงจุนเฉาเจียงพลนาอากาศตีคงจุนจงเจงียงพลนอา,ากาศโทคงจุนช่างเจียง พ้นอากาศเองต่อไปจะเป็นการแนะนำชั้นยศของเจ้าหน้าที่ตำรวจตำรวจจิงฉาเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นประทวนเออจีจิงฮุยตำรวจฝึกงานระดับที่1ยีจีจิงฮุยตำรวจฝึกงานระดับที่สองเออจีจิงเหยียน เจ้าหน้าที่ตำรวจระดับที่สองยีจีจิงหยวนเจ้าหน้าที่ตำรวจระดับที่หนึ่งต่อไปเจ้าหน้าที่ตำรวจชั้นสัญญบัตรซานจีจิงซือเจ้าหน้าที่ระดับหมวดขั้นที่สามเออจีจิงซือเจ้าหน้าที่ระดับหมวดขั้นที่สองยีจีจิงซือเจ้าหน้าที่ระดับหมวดขั้นที่หนึ่ง ซานจีจิ่งตูผู้กำกับการขั้นสามเอ่อจีจิ่งตูผู้กำกับการขั้นที่สองยีจีจิ่งตูผู้กำกับการขั้น,นที่หนึ่งเ <Media> จ้าหน้าที่ตำรวจชั้นบัญชาการซานจีจิ่งเจียนตำรวจชั้นบัญชาการขั้น <zzo> สามเอ่อจ,จีจิ่งเจียนตำรวจชั้นบัญชาการขั้นสองยีจีจ,จิ่งเจียนตำรวจชั้นบัญชารารขั้นหนึ่ง <altro> ฟู่จงจิงเจียนรองผู้บัญชาการตำรวจจงจิงเจียนผู้บัญชาการตำรวจและสุดท้ายนี้ก็ผมขอแนะนำคำศัพท์เพิ่มเติมทางการทหารและตำรวจที่ควรรู้ปานจ่างผู้บังคับหมู่ผายจ่างผู้บังคับหมวดเหลียนจ่างผู้บังคับกองร้อยหญิงจ่างผู้บังคับกองพันถวนจ่าง ผู้บังคับการกรมรู้จางเจ้ากรมซื้อจางผูุ้ัมคับกองพลจุนจางผู้บัญชาการหน่วยทหารจงหลีนายกฟู่จงหลีรองนายกกัวาฝางปู่จางรัฐมนตรีกระทรวงการามขีฮุยเหียนผู้บัญชาการลู่จุนซือหลิง ผู้บัญชาการทหารบกไหจุนซือหลิงผู้บัญชาการทหารเรือคงจุนซือหลิงผู้บัญชาการทหารอากาศซานหมูจางเสนาธิการทหารสุดท้ายนี้ขอขอบคุณท่านผู้เข้ารับชมวีดิทัศน์ทุกท่านหากมีข้อผิดพลาดประการใดทั้งด้านการออกเสียงไวยากรณ์จีนหรือเทคนิคต่างๆกระผมขออภัย และจะนำไปปรับปรุงแก้ไขในโอกาสหน้าขอบคุณครับ show